แล้วคนที่ชอบด่ากูเมื่อวานเนี่ย อีดวงอะไรสักอย่างเนี่ยอีที่เป็นหมอดูผู้หญิงสักคนหนึ่งเนี่ย อีเพอเจอร์ปัญญาอ่อนอีเพิงเนี่ยนะ ด่ากูฉ่ำทุกวันเนี่ย กูจะบอกให้นะกูไม่เคยบอกใครไม่เคยห้ามใครว่าอย่ามาด่ากู ด่าได้กูไม่เคยว่าอะไรเลยแต่ กูขออย่างเดียวอย่าใส่ร้ายป้ายสีกู อย่ากล่าวตู่กูด้วยคำไม่จริง มึงจะด่าดูถูกเหยียดหยามกูแค่ไหนด่าเลยแต่ช่วยเอาเรื่องจริงมาด่า อย่าเอาเรื่องไม่จริงมาด่าเช่นกูเปิดรับบริจาคแล้วกูเอาเงินทองไปใช้ กูเปิดรับบริจาคแล้วปิดปิดบังบังซ่อนเร้นอย่านะ กูฟ้องมึงได้เลยนะถ้ามึงใส่ร้ายป้ายสีกูด้วยคำไม่จริงแล้วมึงไม่มีหลักฐานจริงกูฟ้องมึงได้นะกูถึงพูดว่ารอหมายศาล ถ้ามึงด่ากูเรื่องที่เป็นความจริงกูไม่ว่าเลยเลยเพราะมันจริงกูจะเถียงมึงได้ยังไง แต่ถ้ามึงใส่ร้ายป้ายสีกูด้วยคำไม่จริงแล้วหาหลักฐานมาโต้แย้งไม่ได้กูจะร้องทุกข์กล่าวโทษมึง ว่ามึงใส่ร้ายป้ายสีกูและกูมีหลักฐานทุกอย่างทุกประการ เตรียมตัวนะ แค่กฎหมาย พี ดี พี เอ เนี่ยมึงก็โดนกูแล้วเพราะมึงเอากูไปออกโดยไม่ได้รับอนุญาต โดน ทำไมจะไม่โดนล่ะ โดนหมดแหละกูเอาได้หมดนะแต่อยู่ที่กูจะทำหรือไม่ทำ ทนายเนี่ยบอกให้กูฟ้องตลอดเวลาแต่กูระงับไว้ก่อนยังไม่ต้อง เข้าหลายองค์ประกอบมากกูจะบอกให้ทั้งดูถูกเหยียดหยามทำให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญทำให้เกิดความละอายทำให้เกิดความอายทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงกูฟ้องได้หมดเลยข้อหาหมิ่นประมาทแล้วมึงจำไว้นะกูฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายมึงเนี่ย ฟ้องตามชื่อเสียงของกูเลยนะ กูมึงฟ้องกูชื่อเสียงไม่มีเนี่ยมึงฟ้องกูไม่ได้เท่าไหร่หรอกมึงเรียกจากกูไม่ได้เยอะหรอกแต่กูเนี่ยเรียกจากมึงได้เยอะมากเพราะกูมีชื่อเสียงมากกว่ามึงเยอะ การที่มึงใส่ร้ายป้ายสีเรื่องเงินบริจาคกูเนี่ยไอเหตุปัจจัยนี่แหละกูจะฟ้องร้องมึงได้ล่มจมเลยนะกูจะบอกให้ เอาดีๆนะ แล้วไม่ต้องมานั่งพูดนะคนปฏิบัติธรรมอะไรมานั่งฟ้องชาวบ้านคนปฏิบัติธรรมแบบกูนี่แหละจะฟ้องชาวบ้านให้ดู ก็ในเมื่อมึงหยุดไม่ได้กูจะหยุดมึงเองไงมึงเที่ยวด่าว่าเขาปฏิบัติไม่ได้มึงปฏิบัติได้หรือยังถ้ามึงปฏิบัติไม่ได้ธรรมะคืออะไรหุบปาก ตามคำคุณแพรรี่ธรรมะคืออะไรหุบปากซะนั่นแหละธรรมะ หุบปากซะแล้วธรรมจะรักษามึง ถ้ายังไม่หุบปากกูว่าคงไม่มีอะไรรักษามึงได้ เพราะสนองสมองอย่างมึงเนี่ยที่เป็นอยู่เนี่ยก็คงรักษาอะไรไม่ได้เหมือนกัน สมองมึงอะพาล่มจม ไม่มีทางที่จะกฎหมายบ้ากฎหมายอะไรมึงก็ไม่รู้สักอย่างทำเป็นโอ้เป็นอวดว่าฟ้องไม่ได้เราไป มึงลองไหมล่ะ ลองไหม ถ้ามึงมั่นใจว่าสิ่งที่มึงพูดหรือสิ่งที่มึงเนี่ยกำลังด่าทอต่อว่าใส่ร้ายป้ายสีกูฟ้องไม่ได้ลองไหมล่ะ มึงลองอัดคลิปมาสักคลิปหนึ่ง แล้วบอกว่ากูฟ้องไม่ได้อีกสักคลิปเดียวเดี๋ยวกูจะทำให้มึงดูเป็นตัวอย่างเพราะมึงท้าทาย กูจะเอามึงคนแรกอีดวงดวงอะไรเนี่ยนะอีหมอดูเนี่ยอีพยากรณ์มารพยากรณ์อะไรเนี่ย แน่จริงนะมึงลองอัดคลิปมาสักอันหนึ่ง แล้วมึงบอกเลยว่ากูฟ้องร้องมึงไม่ได้สิ่งที่มึงทำทั้งหมดไม่เข้าองค์ประกอบในกฎหมายลองอัดมาสักคลิปหนึ่ง ถือว่ามึงรับคำท้าทาย ถือว่ามึงท้าอำนาจมืด เดี๋ยวกูทำเป็นตัวอย่างให้ดูหนึ่งเคสแล้วลองดูว่าฟ้องได้ไหมถ้ามึงมั่นใจว่ามึงเก่งกฎหมายจริงมึงมีทนายมือดีจริงเดี๋ยวกูทำให้มึงดูเป็น case study กูเอามึงกูไม่เอาคนอื่นอีตัวผู้หญิงคนนี้นะกูเอามึงคนแรกเพราะเมื่อวานกูพูดเรื่อง เรื่องว่ากูจะฟ้องเนี่ยก็ตัดกูไปด่า ตัดกูไปลง ตัดกูไปคอมเมนต์ว่าเนี่ยเหรอผู้ปฏิบัติธรรมอะไรมานั่งฟ้องร้องคนอื่นเห็นว่าให้คนอื่นด่าได้ทีนี้จะมาตามฟ้องร้องด่าได้ ทำไมจะด่าไม่ได้กูให้ด่า แต่ด่าให้มันจริงอย่าด่าออกนอกกรอบอย่าใส่ร้ายป้ายสีกูเพราะถ้าใส่ร้ายป้ายสีกูกูเอามึงเข้า เออกูเอามึงเข้าองค์ประกอบของการหมิ่นประมาทได้ลองดูได้นะลองท้ามาคลิปหนึ่งแล้วเดี๋ยวกูจะฟ้องมึงให้ดูว่าได้หรือไม่ได้ แน่จริงทำนะกูเห็นมึงปากดีมากเลยท้าทายอย่างนั้นอย่างนี้ด่าอย่างนั้นเนี่ยเอาสักคลิปหนึ่งสิ บอกมา ถ้ามึงกล้านะทำให้กูดูสักคลิปหนึ่งว่ามึงกล้าตัดคลิปวันนี้กูไปลงก็ได้ ตัดคลิปวันเนี้ยกูไปลงแล้วมึงบอกว่าฟ้องเลยจ้าเดี๋ยวกูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างกูจะเดินหน้าฟ้องมึงอย่างจริงจัง แต่กูจะไม่อาฆาตพยาบาทมาดร้ายมึงนะกูจะทำเป็นตัวอย่าง ว่าฟ้องได้หรือไม่ได้กูไล่มึงคนแรก มึงเสร็จปุ๊บอีพยูนตัวที่สอง อีพยูนเนี่ยฉ่ำมาก เอารูปกูเอาหน้ากูไปตัดต่อทั้งทั้งที่กูไม่ได้อนุญาตใส่ร้ายป้ายสีกูหลายอย่างหลายประการขุดคุยกูกูไม่ว่า แต่เริ่มใส่ร้ายกูเรื่องเงินบริจาคมึงเจอกูแน่ เอาอีนี่ก่อนคนแรก อ่าเอาอีเนี่ยอีดวงดวงอะไรสักอย่างอีหมอดูอะไรพยากรณ์อะไรเนี่ยกูไม่แน่ใจอะนะ อีคนแรก แล้วลายต่อไปอีพยูน อีดวงดวงอะไรนี่แหละกูไม่อยากพูดชื่อเยอะและอีพวกแก๊งก้อนพวกมึงนะเดี๋ยวกูรวบทีเดียวหมดกูเริ่มต้นสารตั้งต้นคือมึง จำไว้นะกูจะเอามึงคนแรก ถ้ามึงกล้าเปิด คนที่เหลือในบรรดาที่อยู่ในกลุ่มก้อนแก๊งเดียวกับมึงกูเล่นหมด เพราะกูถือว่ามึงเป็นตัวแทนหมู่บ้าน เอานะลองดูเพราะกูชอบมากเลยด่ากูเนี่ยด่าฉ่ำแค่ไหนจะขุดเรื่องอดีตกูกูไม่ว่าเลยแต่อย่าใส่ร้ายป้ายสีกูด้วยคำไม่จริงเพราะถ้าใส่ร้ายกูไม่มีหลักฐานมึงเจอกู เอาตามนี้นะจะหาว่ากูร้ายไม่ได้ผู้ปฏิบัติธรรมไล่ฟ้องชาวบ้านเหรอใช่ก็ในเมื่อมึงด่าว่ากูเนี่ยไม่ได้มีธรรมะในใจอยู่แล้วก็ในเมื่อมึงด่ากูตลอดเวลาปฏิบัติธรรมไม่ได้จริงหรอกศีลจะรักษาไม่ได้ได้เดี๋ยวกูทำให้ดู ว่าคนอย่างกูเนี่ยเวลามารักษาศีลไม่ได้มันเป็นยังไงลองดูได้นะก็ในเมื่อมึงด่ากูอยู่แล้วกูจะแคร์อะไร ในเมื่อมึงด่าว่ากูเป็นคนไม่มีศีลไม่ได้ปฏิบัติธรรมจริงสอนชาวบ้านไม่ได้ตัวเองยังทำไม่ได้ก็ในเมื่อมึงด่ากูว่ากูทำไม่ได้อยู่แล้วนั้นกูก็ทำซะเลยให้ดูเป็นตัวแบบตัวอย่างว่าทำยังไง เออ มันต้องทำสิมันไม่ทำไม่ได้ไม่งั้นมันก็ไม่หยุดสักทีเราจะปล่อยให้คนใส่ร้ายป้ายสีเราด้วยคำไม่จริงโดยที่ไม่เปิดเผยเลยไม่ได้พระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้จักเปิดเผยความจริงนี่เป็นวิธีเดียวในการเปิดเผยความจริงคือเอาคนที่ใส่ร้ายป้ายสีด้วยคำไม่จริงมาขอโทษเราว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยไม่ถูกต้องสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยเขาเข้าใจผิดไปเองสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยเป็นการใส่ร้ายป้ายสีต้องให้คนที่ด่ามันยอมรับด้วยตัวมันเอง ไม่งั้นใครจะเชื่อล่ะ ว่ามันพูดใส่ร้ายหรือไม่ใส่ร้ายทุกวันตอนเนี้ยทุกคนตอนเนี้ยมันกำลังคิดว่าอีเนี่ยพูดจริงอีเนี่ยพูดถูกในกลุ่มก้อนแก๊งเดียวกันดังนั้นต้องเอาอีเนี่ยมาขอโทษให้ได้ว่าสิ่งที่มันพูดเนี่ยเป็นการใส่ร้ายป้ายสีกูไม่สั่งมันเองนะกูจะให้ศาลสั่ง กูไม่สั่งเองกูจะให้ศาลสั่งว่าสิ่งที่มันพูดเนี่ยเป็นเรื่องโกหกตอแหลสิ่งที่มันพูดเนี่ยเป็นเรื่องใส่ร้ายป้ายสีกูจะให้ศาลสั่ง กูจะไม่สั่ง ให้ศาลสั่งให้มันขอโทษเอง กูไม่โกรธนะกูไม่เกลียดด้วย กูไม่ได้อยากได้อะไรกูอยากได้แค่คำขอโทษ ในสิ่งที่มึงพูดไม่จริง มึงไม่รู้จริงมึงไม่มีหลักฐานแต่มึงกล้ากล่าวหากูว่าเป็นมิจฉาชีพจะหลอกลวงเงินชาวบ้าน ลองดูนะ อัดคลิปเนี้ยเนี่ยคลิปที่กูกำลังพูดอยู่เมื่อวานมึงยังทำได้เลยนี่วันนี้มึงทำซะอีดวงนะ แล้วมึงก็เอาชื่อกูเนี่ยไปใส่ได้เลยแล้วมึงก็บอกว่าฟ้องเลยจ้าไม่กลัวมึงพิมพ์คำนี้นะ แล้วเดี๋ยวกูทำให้ตามคำเรียกร้องบรีสโอโมจัดให้ ฝันที่เป็นจริง ลองดูได้นะจ๊ะ มันมั่นหน้าไงเดี๋ยวกูจะทำลายความมั่นใจมันเอง มันมั่นในทางที่ผิดมันต้องเจอกูหน่อย ถ้ามันกล้ามั่นขนาดนี้นะเดี๋ยวกูมั่นได้อีดวงเนี่ยนะ อีดวงหรืออีด้วงเนี่ย เดี๋ยวเจอกันจ้า ใครคะอาจารย์สารแหน่อีกแล้ว อีพวกนี้มันสารแหน่จริงๆมันอยากรู้ว่าใครเป็นใครอะนะ มึงไม่ต้องสารแหน่นะ